แบบสั่นๆจะทำให้ใจหัวใจเต้นเต้นเต้นแบบเนี้ยซ่ากันแบบสั่นๆจะทำหัวใจเต้นเต้นเต้นแบบเนี้ยสดชื่นแน่แน่นอน โอ้โห พระเจ้าช่วยกล้วยทอดนี่มัน Kampai โซดาสาเกแอปเปิลอาโอโมริ ซ่าแบบญี่ปุ่นแท้ ฉันคือฮานินักชิมเครื่องดื่ม ที่พร้อมพาทุกคนไปฟิน กับจิบนี้มาลองกันเลย และแล้วก็ถึงเวลาเรามาเปิดกันเลย โอ้ยเสียงดังปุ๊บอื้อหือ เปิดปุ๊บกลิ่นหอมลอยฟุ้งมาเลยกลิ่นหอมซ่า เหมือนอยู่ในสวนอาโอโมริ อื้อหือมาชิมตามหกข้อของนักชิมตัวจริงกันเลย ต่อไปเราไปดูลักษณะของเครื่องดื่มครับเป็นขวดพลาสติกดีไซน์มินิมอลแบบญี่ปุ่นกันนะครับพ่อแม่พี่น้องดูกันเองเห็นกันจะจ่าคาตากันไปเลย โอ้โห เดี๋ยวเรามาลินโชว์กันเลยอื้อหือ ฟองนี่ซ่าโอ้โห สดชื่นจริงๆ หอมฟุ้งไปทั้งห้องเลยพ่อแม่พี่น้องวัยรุ่น อื้อหือหอมสดชื่นลิ้นแล้วฟองซ่าเต็มแก้ว ใสสะอาดชวนจิบสุดๆกันไปเลยอื้อหือ หอมสุดๆดูกันเองเห็นกันจะๆครับโอ้โหซ่านะครับความซ่าปุ๊บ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 เลยครับอื้อหือซ่าแบบซ่าซ่าแบบสั่นๆจะทำให้ใจหัวใจเต้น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 แบบเนี้ยซ่ากันแบบสั่นๆก็จะทำหัวใจเต้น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 แบบเนี้ยสดชื่นแน่แน่นอนโอ้ตอนนี้ซ่าระยิบระยับเลยครับพ่อแม่พี่น้องต่อไปอโรมาครับเรื่องกลิ่นครับกลิ่นจะเป็นยังไงครับ อืม อ๋อ อืม อ๋อ อืมกลิ่นนี้เป็นแบบกลิ่นอโรมาเป็นแบบ อืมหอมแอปเปิลอาโอมาริหวานฉ่ำนะครับกลิ่นนี้ทำให้สดชื่นครับ อืมอืมแล้วก็มีกลิ่นเป็นแบบผสมสาเกเบาๆครับอืมกลิ่นแบบสาเกเบาๆครับอืมกลิ่นแบบแอปเปิลแล้วก็ผสมแบบสาเกเบาๆนะครับกลิ่นเป็นแบบสาเกเบาๆนะครับ อืมละมุนกลิ่นเป็นแบบละมุนเหมือนเรานั่งจิบอยู่ในร้านคาเฟ่แบบญี่ปุ่นญี่ปุ่นกันนะครับผมอืมอืมมันจะได้บรรยากาศแบบนั้นนะครับ อืมอืมอ่า อืมอยากกินแล้วอ่ะพ่อแม่พี่น้องกินก่อนได้ไหมอ่ะแต่ช้าก่อนเรายังไม่ดื่มครับ เดี๋ยวเราก็ยังมีอีกนะครับ ผมตามหลักหกข้อนะครับนะครับ ข้อที่หนึ่งไปแล้วนะครับ ลักษณะข้อที่สองไปแล้วนะครับกลิ่นต่อไปครับสีนะครับ สีคือ color นะครับแบบสีใสแจ๋วครับมีเป็นแบบสีเหลืองอ่อนๆนะครับ สีเหลืองอ่อนๆสีเหลืองอ่อนๆจากแอปเปิลนะครับออกไปพี่น้องเห็นก็จะตาคาตากันแล้วครับเป็นฟองเด้งๆครับเป็นฟองเด้งๆปุ๊บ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 โอ้โหทิ้งไว้ก็ยังซ่าอยู่เลยครับโอ้โหทิ้งไว้เมื่อกี้อื้อหือ กลิ่นหอมสดชื่นอื้อหือเรื่องสีไปแล้วครับ เรื่องสีนะครับ ดูกันอีกทีนะครับ สีสีเป็นแบบสีใสนะครับ สีใสเป็นแบบสีเหลืองอ่อนๆนะครับ เป็นแบบสีเหลืองอ่อนๆเป็นแบบสีแบบเป็นแบบสีเหลืองอ่อนๆเป็นแบบแอปเปิลนะครับ สีเหลืองแบบแอปเปิลอ่อนๆนะครับอื้อหือฟองนี้เด้งซ่าขึ้นมาครับ ฟองนี้ปุ๊บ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 ซ่าขึ้นมาครับ ทิ้งไว้นี่ก็ยังคงความซ่ากันเลยนะครับพ่อแม่พี่น้องอื้อหือต่อไปก็ถึงเวลาที่รอคอยกันนะครับพ่อแม่พี่น้องนั่นก็คือการ test ครับเนี่ยๆตามธรรมเนียมของเราครับก็ต้องชวนให้พ่อแม่พี่น้องดื่มกันก่อนนะครับโอ้โหชวนดื่มกันได้เลยนะครับอื้อหือความซ่านี้อุขึ้นมาทันทีนะครับอืม อืมกลิ่นหอมสดชื่นนะครับอืมและเวลาที่รอคอยก็มาถึงนะครับ ขออนุญาตดื่มกันก่อนนะครับ ผมขออนุญาต test กันก่อนนะครับโอ้โห ขออนุญาตก่อนนะครับอือหือ อืม อืม อืมอืมรสชาติเป็นแบบอืมเป็นแบบความซ่าเป็นแบบบาดลิ้นนะครับโอ้โหความซ่าเป็นแบบบาดลิ้นเลยทีเดียวนะอืมอืม รสชาตินี้มีความซ่าครับโอ้โหชิมครั้งแรกซ่าจนบาดลิ้นนะครับอืมซ่าจนบาดลิ้นนะครับรสชาติของแอปเปิลครับหวานนิดๆเปรี้ยวหน่อยๆครับมีความซ่าครับตอนแรกมีความซ่านำมาก่อนครับแล้วก็ตามด้วยเอ่อรสหวานของแอปเปิลนะครับอืมมีรสหวานของแอปเปิลตามมาแล้วก็มีเป็นแบบเปรี้ยวนิดๆต่อไปครับต่อไปก็เป็น after note ครับ after note นี่เป็นแบบสะอาดสะอาดครับกลิ่นแอปเปิลนี่ติดนานนะครับอื้อหือติดอยู่ในลำคอนะครับกลิ่นค่าคงอยู่ในลำคอครับเหมือนกับเรากินผลไม้สดๆนะครับอืม อืมนะครับอืมลองดูอีกทีนะครับอืม อืม อืม เป็นแบบอืมครั้งแรกคือ mouthfeel นี่คือเป็นแบบอืมแตะปุ๊บนี่มีความซ่านะครับเวลาเครื่องดื่มแตะไปปุ๊บนี่ความซ่านี่มาก่อนครับอืมเป็นแบบความซ่ามาก่อนนะครับอืมสดชื่นครับสดชื่นเป็นแบบนี้ครับอืมเหมือนเมื่อกี้แล้วครับมีความหวานของแอปเปิลนิดๆครับเปรี้ยวหน่อยๆครับเปรี้ยวเปรี้ยวหน่อยๆเวลาแตะลิ้นครับอืมอืมเวลาครับโดนปากครับเมื่อกี้ครับ mouthfeel ครับ mouthfeel ปุ๊บอืมความซ่ามาทันทีครับความซ่าตามมาความซ่าตามมาเสร็จแล้วก็มีความหวานของแอปเปิลนิดๆครับความหวานของแอปเปิลนิดๆเปรี้ยวหน่อยๆกำลังดีครับอืมกลิ่นสาเกอื้อหือ มาครบครับอื้อหือเป็นแบบนี้อื้อหือตัวนี้ไม่มีแอลกอฮอล์แอลกอฮอล์ศูนย์เปอร์เซ็นต์นะครับผมอืมเป็นสาเกที่ไม่มีแอลกอฮอล์เลยนะครับผมพ่อแม่พี่น้องวัยรุ่นแอลกอฮอล์ศูนย์เปอร์เซ็นต์ครับน้ำตาลต่ำนะครับดื่มแล้วสดชื่นไม่หนักท้องนะครับดื่มแล้วสดชื่นไม่หนักท้อง เหมาะสำหรับทุก moment เลยทีเดียวครับพ่อแม่พี่น้องนะครับต่อไปความพิเศษนะครับโอ้โห ตัวนี้ได้แรงบันดาลใจมาจากสวนอาโอโมริเมืองแอปเปิลสุดยอดของญี่ปุ่น ที่มีแอปเปิลหวานฉ่ำระดับโลก ผสมกลิ่นสาเกสไตล์ modern แบบญี่ปุ่น เข้ากันได้อย่างลงตัวเหมาะมากที่สุดนะครับผมเอออยากลองฟินเขาก็จิบกับซูชิเฟสนะครับผม มีความซ่าก็จะตัดกับความเค็มของซูชินิดๆนะครับผมอ๋อเป็นรสชาติที่เข้ากันได้อย่างลงตัวเลยทีเดียวครับอืมเป็นรสชาติที่ธรรมชาติรังสรรค์มาโดยแท้นะครับของแท้แน่นอนส่วนเราอยากอร่อยแบบนี้ครับก็ต้องกินกับแครกเกอร์ กินกับแครกเกอร์กรอบๆครับเพลินๆโอ้โห พระเจ้าช่วยกล้วยทอดมันช่างสุดยอดจริงๆนะครับซ่าฟินแบบนี้ก็ต้องไปลองกันเลยนะครับพ่อแม่พี่น้องลองจิบคู่กับเอแล้วฟินครับคอมเมนต์กันมาได้นะครับผมกับโซดาสาเกแอปเปิลนะครับอาโอโมรีคลิปหน้าเจอกันนะครับจะเป็นน้ำ winter melon จะเป็นยังไงครับกดติดตามกันได้นะครับชอบก็ถูกใจใช่ก็กดแชร์กันได้เลยนะครับผมกับฮานิชิมยังคลังเครื่องดื่มนะครับเราจะเป็นนักชิมเครื่องดื่มไปด้วยกันก่อนไปครับก็อย่าให้เหลือนะครับซ่าก็ยังอยู่กลิ่นหอมๆของสาเกและแอปเปิลนะครับอืม อืมขออนุญาตดื่มกันนะครับ เลยมากๆลำแต่แต่ขอบอกสุดยอดบอกเตด อย่าลืมเอาไปจัดกันนะครับพ่อแม่พี่น้อง หมดแก้ว